ขอบคุณคุณแม่คำรักโต
เอาความรักตัว
อรุณสวัสดิ์กาฬสินธุ์หนาวแล้ว ในที่สุดเสื้อขนมิงฉันก็ได้ใช้งาน <laughs> ได้ใช้งานเสื้อขนมิงแล้ว ฮึบ เดินทางไม่ไกลค่ะ ไปกันต่อที่ <laughs> มันหนาวเมื่อเย็น ไปกันต่อที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะทุกคน
เดี๋ยวแต่ต้องมือฉัน
มือฉันเย็นไปลงฮะไม่ส่วนนั่นยังโงย
ขอโทษครับ
มันจะงวย มันจะงวยทั้ง
มะนาวตี
หนาว มือเย็นมาก
เสื้อขนมิงได้ใช้งานแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ประมาณ เอ่อสิบแปดสิบเก้าองศานี่แหละย่ามมื้อเช้า ขออนุญาตลงห่านก่อนด้วยค่ะ แจ้งจางปาง สอดแจ้งพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องกาฬสินธุ์หลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่คำรักโต
เอาความรักตัวดี
เอาไหม หนึ่งสามสี่ขอบคุณคุณแม่คำดีโทรรักครับ
ขอบคุณจ่ายา
ครับ
แล้วเราก็จะกลับไปกินข้าวที่บ้านเหลิมนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเหลิมเหลือเกินวันเนี้ย